อันนี้ชั้น2เนาะ
ไปขับเรือเหรอ
ไม่รู้ไอ้ตามันก็เล่ของมันไปงั้นแหละ
ไปขับเรือ
เนี่ยท่านเดินขึ้นเดินลงสัก3 รอบอะท่านทองสุขทุกวันทุกวัน
ไขมันยังเยอะ
ผอมแน่ เชื่อโยมไป เนี่ยแล้วท่านก็ขึ้นไปอีก2 รอบลงอีก2 รอบ ได้เหงื่อเลย
เหงื่อจริงนะ
บรรยากาศดีค่ะทุกคนเขาจอเขาใจเร็ว อยู่ต่างจังหวัดดิฉันชอบแบบฟีลลิ่งแบบนี้ ต่างจังหวัดก็จะแบบ อ้าวไอ้ตามันลงไปแล้วไม่ใช่เหรอไปไหนแล้วเนี่ย
ตา ตา
ไปหอดใสแล้วนี่
ตา
สถานปฏิบัติธรรมค่ะ ขอให้แล้วขอบคุณค่ะ มาเย็นนิดนึงนะคะหรือว่าไม่ได้ไลฟ์หลายวันก็คือไลฟ์คุยเล่นๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางกลับกทมแล้วค่ะวันที่9มีงาน
อาหารอยู่เนี่ยเลย
สวนทุเรียนค่ะอยู่ท่ามกลางสวนทุเรียน อยู่ท่ามกลางสวนทุเรียน โอ้ยหางพญานาคไปอยู่นี่ ขอใจให้แล้วขอบคุณค่ะ มาออกกำลังกายเป็นเพื่อนกันเดินเล่นเป็นเพื่อนกันค่ะทุกคน นู่นเมื่อกี้ขึ้นไปบนยอดนู้นเลยอะ เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนมาเธออากาศดีเวอร์ อากาศดีเวอร์ ขอบคุณสำหรับแมวเยี่ยมนะคะ ขอแมวเยี่ยมหน่อยค่ะ ที่ไหนคะ ไม่แจ้งพิกัดได้ไหมอะที่ไหนสักที่บนโลกใบนี้ เฮ้ยนี่ต้นไหนวะ feel แบบบ้านสวนดิฉันเลยมีอินทผลัมด้วยนะทุกคน มีอินทผลัมด้วย นี่ฝรั่งต้นฝรั่งเขา ฝรั่งเขามีลูกอยู่เด้ ฝรั่งมีลูกอยู่เด้แต่ใบเป็นเหมือนกันเลยโดนแมลงกินหมด ต้องเอาไอ้นี่มาฉีด
พี่ลงจริงอ่ะ
ลงไปดูเรือ
<laughs> ถ้าต้องสัวดีๆนะ
ปลาเยอะนะ
ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
นั่นดูปลาดิ
ใช่ปลาเขาเยอะกว่าเราอีก อันนี้เขาเลี้ยงไว้อันนี้เลย
ทำไมยังไม่กินนะ
ตัวโตนะ
ตัวใหญ่ด้วยนะ
เออแล้วมันขึ้นมาตรงนี้เลย มันขึ้นมาตรงไม้เลย
ทุกคนดูปลา
เจอคนจัดการอยู่
ไหน
อาจารย์
เราไม่ได้ไปทางนู้นนี่ ทุกคนนี่เห็นปะ
โอ้ มันมายืนรอ
ปลาเยอะมาก
ลงครับ คว่ำเรือ
ท่านทองสุขซนมากเลยค่ะ ท่านทองสุขดื้อมากค่ะ
ของพี่เรือมันรั่ว
โอ้สภาพอย่างนี้แล้วท่านจะเอาเรือไปมันก็ไม่ได้แล้วท่านทองสุขท่านว่ายเอาไป ทุกคนดูปลาเขาที่ปลานงปลานิล บ้าเขาเลี้ยงไว้อันนี้เขาเลี้ยงไว้เป็นอเพจคล้ายๆบ้านดิฉันนะ ใครเห็นก็คิดว่าเป็นวัดนี่ใช่วัดเด้อสถานปฏิบัติธรรม สถานปฏิบัติธรรมค่ะพรปิยะ
ไป ใครจะนั่ง
ใครจะนั่งเอาเลยค่ะ
น้ำเข้าไปครึ่งเรือแล้ว
<laughs> ท่านทองสุขบอกใครจะนั่งท่านนั่งไปคนเดียวเลยไปท่านทองสุขไป นี่ทุกคน พระถามว่าใครจะนั่ง ใครก็ได้ที่ไม่ใช่โยมจบ เนี่ยทุกคน โอ้ยสวนเขาก็กว้างกว่าดิฉันอีกอ่ะ อันนี้ต้องเป็น10 ไร่ อากาศดีมาก อยู่กับพระค่ะ อยู่กับพระ ขอจอขอใจนะคะสงบธรรมชาติมากขอบคุณค่ะ ไป เดี๋ยวดิฉันไปเดิน ไปทางสุขไปเดินสักรอบ แต่ที่ใดๆคือสวนทุเรียนเขาเยอะมากเลยทุกคน ต้นทุเรียนเขาเยอะมาก ต้นทุเรียนเขาเยอะมากเลย เปียกนั่นหาเรื่องชัดๆเลย ท่านทองสุข ขอบคุณนะคะใครใจดีส่งแมวเยี่ยมให้ได้นะคะสวัสดี900คนติดตามช่องด้วยค่ะกดติดตามช่องและส่งแมวเยี่ยมให้ด้วยนะคะ 1,000 คนสวัสดีค่ะ ใครใจดีส่งของขวัญให้ได้นะคะ ส่งของขวัญมาค่ะ ใครอยากเห็นพระตกน้ำส่งของขวัญมาค่ะ ใครอยากเห็นพระ เขามีแต่สาวน้อยตกน้ำอันนี้หลวงพี่ตกนะใครอยากเห็นหลวงพี่ตกน้ำส่งแมวมาค่ะ
ไม่ได้ เดี๋ยวโดนแบนไลฟ์ประเด็นศาสนาอีก ใช่
โดนเลย
ระวังนะโดนนะ
อ้าวเหรอ
โดนไปเลย
ไปค่ะ
ศาสนาทุกอย่างเคยเห็นโดนเลย
ลึกไหมท่านเคยลงไหมท่านทองสุข
ลงแล้วผมเคยเรือคว่ำไปหลายรอบแล้ว
ลึกไหม เหรอ
ตรงนี้ยังไม่ถึงเลย
อ๋อลึกเหรอ ดูเหมือนไม่ลึกเนาะ
หรือเปล่า อาจจะขาผมไม่ถึงแล้วมั้ง
อันนี้ลานอะไร
อันนี้เขาจะทำอะไรเนี่ยทีแรก
เฮ้ยแต่ก่อนเป็นศาลา
อ๋อ
ศาลาปฏิบัติธรรมอะนะ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ พาเดินนะคะ พาเดินจงกรมยามเย็น พาเดินจงกรมค่ะปฏิบัติธรรมด้วยการเดินจงกรม พาปฏิบัติธรรม ด้วยการเดินเจริญมงคล วิวดีมากทุกคนดูสิ นี่
เราเต็มแผง
วิวดีมากเห็นไหม
ตกดินแล้ว เราจะเป็น จานก็อยากกินครับ
สวนทุเรียนค่ะ สวนทุเรียนทุเรียนเขาเยอะมาก แล้ว
ยังไม่ได้กินเลยมั้ง
ได้กินไปแล้วไง 2-3 ต้นที่ติดดอกอายุมันยังไม่ได้ยังไม่5 ปีค่ะมันเพิ่ง 3-4 ปีอายุมันยังไม่ได้
ทำไมอ๋อเอาเชือกมาโยงให้มันตรง ร้อนอ่ะลงไหมตะ
อายุมันไม่ได้
ลงนี่มันต้องอาบอีกรอบ เฮ้ยต้องหาเราเจอเป็นลูกอะไร
เนี่ยมีอินทผลัมด้วย เขาทำเป็นสวนเลยค่ะทุกคนเนี่ย มีอินทผลัมมีอะไร มีต้นมะม่วง ยังไม่สุก อินทผลัมยังไม่สุก เนี่ยลูกมันเขาห่อไว้ แต่ปลูกยากนะต้องปัดดอกต้องผสมเกสรไม่งั้นมันไม่ออก
เยอะอยู่นั่นน่ะ
มันยังไม่สุก เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่สุก
ทำอะไรกัน
เออพันไว้ให้พื้นที่เขาเด้อพันดีๆเด้อ มัดเชือกดิ
ไม่แก๊ปไม่ได้มาทันไว้อะ
เหรอมัดเชือกให้เขาหน่อย เออ
ชาวสวน
ฝึกไปเดี๋ยวคุณจะไปปลูกมึงเตรียมดูแลได้เลย
โอ้พอเถอะ รถ3-4 คันก็เหนื่อยแล้ว
เออแต่นี่เขาใหญ่กว่าดิฉันเยอะค่ะทุกคนส่วนนี้เขาใหญ่กว่าเยอะ ของเราแค่3 ไร่เอง แต่ฟีลลิ่งคล้ายๆกันมีสวนมีอะไร
ตอนเย็นบรรยากาศก็จะ
แล้วก็ดีมีกำแพงเป็นแบบ private ดี เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ครบรอบหนึ่งแล้ว เหลือเดือนในสวนนี้แล้ว
ใช่ค่ะมาปฏิบัติธรรม เตรียมตัวออกบวชอีกรอบหนึ่ง
เราก็ออกถึง
งั้นเดินไปสวนนู้นไหม
ทำไมจะเดินไปไม่ได้ทางสุก้าเดินปะล่ะ
โอ้ คือผมเป็นผู้เสียสละขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้
ไม่
มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกัน
ฮะไปสวนนู้นเหรอไปสวนนู้นน่ะ
แต่ต้องสุกขี้ขาด
ใครพาไปลงหลุมเมื่อวานเลย กลับมาโคตรเจ็บตูดเลย
ทางดีๆไม่ไปเดี๋ยวจะขับลงหลุม
ธรรมชาติดีไหมทุกคน เออระวังเด้อระวังเด้อรองเท้ารองเท้า ไอ้ที่เขาเอาฟางมาใส่เพราะมันแฉะ ใช่ค่ะที่จริงมีสวนข้างหลังอีกสวนหนึ่งนะ ที่ดิฉันขับพาพระไปเมื่อวานอ่ะ
ไม่ไปแล้ว
เนี่ยเขาล็อกประตูตรงนี้ เขาล็อกประตูตรงนี้
พระจันทร์ขึ้นแล้ว
นกบินกลับรังละ ข้างหลังทำเหมือน feel ภูเขาทองเลยเนาะทางขึ้นเนาะ นะ
ได้อยู่ได้
เออ feel ภูเขาทองอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเคาะจอเคาะใจนะ ใครใจดีส่งของขวัญให้ได้นะคะ ใครใจดีส่งของขวัญให้ได้นะขอบคุณค่ะ ใจดีส่งของขวัญมาเด้อ เหนื่อยแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่อ๋องอ๋อง สวัสดี1,300ได้ทุเรียนกวนแล้วนะคะอร่อยไม่หวานเกินไปขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขากลับนั่งรถจะขายตลอดทางเลย แต่วันนี้ขอพักก่อน อุ้ยเอาเรื่องอยู่เด้นี่
นะมอเตอร์ไซค์จักรยาน
พอเถอะ ท่านสุข
นี่หนูคิดก่อน
โอ้ย เดี๋ยวหนูหลบอันนี้ให้ค่ะ
ข้าวไปได้ลง
ค่ะ
ทำไมแรงเยอะทำไมแรงเยอะจังเรานั่งรถเฉยหมดแรง ทำไมแรงเยอะจัง
มาลูกมา
อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้ว อันนี้กินข้าวนอกบ้าน
ท่านนางสุขนิมนต์ค่ะ ท่านนางสุขมาเลยนิมนต์ค่ะปตาหารเย็นพร้อมแล้ว
มันได้เลย
ไม่ได้ค่ะ
อันนั่งกันเดี๋ยวแม่เข้าไปเสิร์ฟ
ตามมาสิตาจะกินข้าวจะมากินจริงๆหนูกินหนูอิ่มมากเลย ทุกคนจับข้าว
ไปที่เส้นมัน ยกเสิร์ฟมาเลยจ้ะ แล้วก็ยกข้าวจับแล้วอีกชุดหนึ่งอยู่
ตามมาสิ
เปิดไฟตรงนั้น
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยว
แล้วหนู
แม่อิ่มแล้ว
ไปเรื่อยเปื่อยแฉะ
แม่อิ่มแล้ว
โอ้ย อู้ข้างบนสวยมากเลย
สักอีกสักเดือนหนึ่งอ่ะอีกสักเดือนจะสวยกว่านี้เพราะหญ้ามันขึ้นเอ้ยไม่ใช่ข้าวมันสูงอ่ะ
วิวข้างบนก็สวย
ข้าวมันสูงขึ้นอ่ะ
สวยมาก
วิวมัน
แล้วมันไม่ใช่แบบอันนี้เลยเด้มัน ดูแบบ มั่นคงถาวรอยู่นะหนูขึ้นไปอ่ะ
ฐาน มันใหญ่เป็นช่างฉาบนี่ไม่เก่งเฉยๆมันคนละช่างก็สะอาดเนี่ยเขาไม่เก่ง
ใช่มันดูแบบดีอยู่ ใช่ตัวโครงสร้างอ่ะมัน
แน่นนะ
แน่นหนาอยู่หนูขึ้นไปข้างบนน่ะมันไม่อันนี้เลยนะ
บิ๊กเบิ้ม
บันไดอ่ะถ้ามันทำเสร็จมันสวยมากเลยอ่ะงามมากเลย
บิ๊กก่อนเนาะเพราะว่าเราลองรถก่อน แต่ถ้าได้ช่างเก่งอ่ะมันจะไปได้ไกลกว่านี้
ทุกคนนี่อาหาร ภัตตาหารมื้อค่ำค่ะ <laughs> ภัตตาหารมื้อค่ำ
ภัตตาหารมาตาหาร
เอาไข่พะโล้มาได้ลูกตาเอ้ย เนาะ เอา <laughs> ลูก
ตามากินข้าว
ไปแว้นแล้วค่ะไปแว้นแล้วไปแว้น
กินข้าวนอกบ้านค่ะวันนี้ ทานข้าวนอกบ้านค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ
ไข่พะโล้มา น้ำพริกปลาทูพ่อมีอีกไหม มีค่ะ
นั่นแหละ
น้ำพริกปลาทูพ่ออร่อยดิ
น้ำพริกโอ้นี่โอเคที่ของ
นั่นแหละ
ต้าบอกว่าคิดถึงปลาทูพ่อเลย บอกน้ำล้างหิน
แรงมาก ไปพูดเจ้าของร้านเขาได้ยินไม่ได้นะ ไปพูดน้ำล้างหิน
เขาจะเสียใจไหม
เสียใจนะเราจะไม่ให้เข้าร้านเขาเด้อ
ไม่ต้องมาอีกแล้วนะ มาลูกมา
เห็น
อ่ะค่ะแม่
เขาจะมาถ่ายรูปกับรูปกันนั่นอยู่ไอ้ลูกชายเจ้าของ
อู้ตาย
ถ่ายไปแล้วค่ะ
ร้าน
ยกปลาทูด้วยนะยกปลาทู
ถ่ายแล้วใช่ไหม
โอ้ยอาหารเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้น้องนายครับ
ปุ้ยเลย
อาหารเยอะมากเลย
มันลงมา
อันเนาะ
อันนี้น้ำอันหนูกินกับลูกเนี่ยพี่นี่แหละ
อุ้ยอีหน่อไม้ ของโปรด
ไม้จังหวัดเลยหน่อไม้จังหวัดเลยลูก
ของชอบ
อ่ะลูกไม่มีที่วางจาน
นี่ไงอันนี้วันนี้ถอยหลังมา
อ่ะลูกจะวางที่วางจานไหนอ่ะเดี๋ยวรู้
นะคะ
อันข้าวนะ
ไม่ใช่ข้าวโอ๊ตบอก
ตักเลย
ข้าวนะ
อืม
ข้าวนะหัวใจ
อืม
ของคุณโลกอร่อย
น้ำพริกปลาทู อันนี้อะไรไก่นะคะ
ไก่ใต้น้ำลูก
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
ก็ผักต้มผักลวก
ไก่ใต้น้ำ หน่อไม้หวานของ
จังหวัดอะไร
เลยของจังหวัดเลย แต่หวานจริง
เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึง ตักทีเดียวเลยแล้วตักสองรอบโอเค
ๆแต่วันนี้ไม่ค่อยหวานอย่างที่พูดเด้
ชมมากไปหรอ
อัน มันคนละป่าแม่หนูไม่ได้ไปหา
ป่านั้นไปไหน
หนูไปวันมันออกแล้วแต่หนูไม่มีเวลาไปหาหนูมาแล้วหนูเอา
เหรอ ผม ป่านี้ผมเจ๊หนึ่ง
ข้างทาง
อ๋อที่ผมคงต้อง
กูสาว่าดีกูระเบื่อ
พี่ตา
ใจดีมาก
เอามาสลับเลย เอาสลับเลย
เอานี่ นี่ดู
จะกินยังไงคะชอบซ่อมสองอัน
มีที่สวนพันธิยะที่เดียวบ่เอา
จะกินยังไงเนาะ ขอบคุณค่ะ
เอาลูกอ่ะ
อืม
เอาไปโอ้ยหลายโพด มันไม่มีขาตั้งเอาหาขาตั้ง
ไม่ตั้งค่ะไม่หนูก็ลงไรละ
ก็เอาน้ำเย็นสักสองแก้วสองขวด
เอาไม่เอาน้ำมาให้ลูก สายันลงไปยังไม่ตื่น
เอาพี่สายันหลับแล้วครับ
สงสัยพี่ น่าจะ
เพียงเพลียแดดนะ
ไม่ไต่นะ
ใช่
ขับรถกลางวันมันเพลียแดดนะ
ไป
คนอ้วนๆจะเป็นอย่างนั้นเพราะอากาศมันร้อน
เดี๋ยวแกตื่นมาแกก็มากินเนี่ย
ไม่แต่สายันไม่น่าห่วงเพราะว่าสายันลุกทุกซอกทุกมุมแล้ว เซเว่นแถวนี้ก็รู้หมดแล้ว
พ่อตำรวจเราด้วยป่ะ
นั่นมาผม
โนมันนี่ไปมันกินไม่ได้มันแข็ง
เออมันแข็ง
เดี๋ยวไว้ทำขนม
แม่เล็กแม่ เสิร์ฟน้ำเป็นขวดแบบนี้ น่ารักน่ารักแบบนี้
หน่อไม้หวานมาก
แม่ว่ามันขมเที่ยวก่อนมันอร่อยจริง
เนาะไม่ขมนะแม่ไม่ขมนะ
เนาะ
ไม่ขมนะ
แม่แก่แล้วมั้ย แล้วคนแก่จริงๆผมเก่งดิ ครึ่งแก่ครึ่งดิบดิ
ยังนะแม่ ยังไม่แก่
ครึ่งแก่ครึ่งดิบ
แม่ยังไม่แก่
แม่จะเอาหน่อไม้จังหวัดเลยที่หน่อไม้เปรี้ยวหน่อไม้ดองฝากไปให้แม่ด้วยนะแม่จะ safety ดีๆไม่ให้แตกนะ
เรากินได้ ให้กินได้ ให้กินอะไร
อืม
เพราะว่าของอร่อยมากเด้ของจังหวัดเลยนี่
มันอ่อน
จะส่งไปให้แม่เขาที่ จันทร์ เดี๋ยวให้แพ็คไม่ให้มันร่วงเลย หนูกินแบบอีสานเราเป็นไหมซุปหน่อไม้อ่ะ
อืมครับ
หนูทำเป็นไหมการกินเป็นไหม
ทำไม่เป็นครับแต่กินเป็น
เหรอ แต่ว่าแม่คงทำเป็นป่ะวะทางโน้นอ่ะซุปแบบ
น่าทำเป็น
ดาวตกอะไรอย่างเงี้ย
เออครับ
เนาะน่าจะได้เนาะ มันอร่อยไงหน่อไม้มันอ่อนๆแม่ว่า
อืม
น่าจะทำได้น้ำเมามันไม่ขม แล้วก็ไออะไรวะไอไปทำต้มไก่
น้ำพริกปลาทูค่ะทุกคน น้ำพริกปลาทูเด้อกินกับหน่อไม้เด้อ
นี่ปลาทูจังหวัดเลยทำนะคะเนี่ยตัวเนี้
อืม
เหรอ
ย
ปลาทูจังหวัดเลยค่ะ
เนี่ยตัวใหญ่ไม่ใช่ใช่
อืม
อืม
ตัวเล็กเนี่ย
อ๋อลูกเอามาบอก
อ่า
จ้าแม่
อ๋อเหรอ
<laughs>
ตัวเล็กจะอร่อย
เออเราก็ว่าเราซื้อตัวใหญ่
จังหวัดเลยไม่มีประตูไม่มีทะเลแต่ว่ามีประตู
เนี่ยแม่มันเปิดเสียง
ไม่มีทะเล
สูงมาก
อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ
แต่มีปลาทู
ไม่
เพราะว่าทำเอง
เขาเป็นแม่ค้าปลาทูนึ่งไงลูกเออเขาทำ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วหนูทำปลาทูมันมาไหม
ไม่
ไม่ได้ทำเลยค่ะแม่
เหรอ ไม่ค่อยสุก
แล้วเอาปลาทูมาจากไหนคะ
ซื้อห้องเย็นน่ะ
จากตลาดอ่ะลูก
อ๋อ
แต่ก็ทำเอง
ทุกวันนี้มี
แล้วเราก็เอามาทำเหรอคะ
ก็นึ่ง
ห้องเย็นทั่วประเทศแล้ว
ค่ะ
แต่มันนึ่งเอง
เอามานึ่งเองเอามานึ่งเอง